สวัสดีครับ ผม Thebrightness นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ เล่นของเล่นใหม่ พอดีว่าเพิ่งได้ETU นะครับ หรือว่าเป็นบอร์ดไก อิเล็กทรอนิกส์บอร์ดไกเนี่ย ยี่ห้อใหม่มาจากโปแลนด์นะครับ ชื่อยี่ห้อ คือมันยี่ห้อใหม่อ่ะ แล้วการอ่านอ่ะเราอาจจะอ่านแบบว่าแปลกๆเพี้ยนๆยี่ห้อนี้ชื่อว่ายี่ห้อ PERUN นะครับ บางคนก็อ่านว่าพีรันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าดูแล้วดูจากฝรั่งแล้วการออกเสียงเขาจะออกเป็น PERUN นะครับ หรือเราคนไทยเรียกว่า PERUN บอร์ดตัวเนี้ย มันก็จะคล้ายๆ กับยี่ห้อดังๆยี่ห้อหนึ่งนะคล้ายๆกันแต่ว่า จะไม่มีตัวเสียบ คอมกับสายต่อสายคอมนะครับอันนี้ไม่มีแต่มันสามารถตั้งค่า ในตัวมันเองได้เลยไม่ต้องใช้สายอะไรราคาก็ค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะครับ การปรับโหมดอะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการ ติดตั้งยังไงตัวลักษณะบอร์ดตัวบอร์ดเป็นแบบไหนการใช้ปรับโหมดอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงเสร็จแล้วเนี่ย มันมี ในต้นทางของบริษัทเนี้ย PERUN เนี่ยครับ เขาเคลมว่าบอร์ดเขาเนี่ยทนเพราะจากคลิปเนี่ยถ้าไปดูในเว็บในหน้าเพจของเขาเองเลยเนี่ยเขาจะ เป็นเกียร์ takedown นะฮะ split type takedown เขาเอาอิหิมะเนี่ยอัดเข้าไปใน gearbox เลย เสร็จปุ๊บเขาประกบแล้วยิง และถอดใหม่แล้วเอามาใส่หิมะใส่ใหม่แล้วก็ยิงใหม่เขาคิดว่าของเขาเนี่ยทนกันน้ำวันนี้เรามาดูดีกว่า ว่าการทดสอบของเราเนี่ย สไตล์ฉบับ The Brightness เนี่ย จะเป็นแบบไหนแต่บอกได้เลยว่า ไม่มีคนบ้าไหนๆเขาทำหรอกครับ โอเคไปดูการใส่ก่อนดีกว่าใส่ยังไงแบบไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกัน ไปครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในกล่องของเจ้าตัว PERUN Hybrid นั้นเขามีอะไรมาให้เรากันบ้าง เปิดมาก็จะเจอกับคู่มือนะครับสำหรับคู่มือของเขาแล้วก็สแกน QR code ที่เขามีมาให้ตรงนี้ได้เลย หรือไม่ก็เข้าผ่านทางเว็บไซต์ที่เขามีมาให้นะฮะเนี่ยครับตามที่ผมชี้เลยเว็บไซต์นี้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แปะแผ่นปรับโหมดของเรานะครับเขาก็จะมีให้เราเลือก2แบบด้วยกัน ส่วนด้านหลังของเขาก็จะเป็นสีของโหมดต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเขาจะเป็นสติ๊กเกอร์ขนาดพอดีกับแปะแบตของเราเลย เปิดออกมาก็เจอกับสติ๊กเกอร์โลโก้เขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้ว มาถึงเจ้าตัวบอร์ดของเขานะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับเจ้าตัวที่ไว้ใส่กับไกของเรานะฮะ ก็จะมีโลโก้เขา ตัวนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่แม่เหล็กแบบนี้เลย ส่วนวิธีใส่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ หยิบมาก็จะเป็นการ์ดนะฮะ การ์ดของเขาด้านหลังของการ์ดก็จะเป็นวิธีการตั้งโหมดต่างๆของตัวบอร์ดของเขานั่นเองปะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกัน เราก็จะมาเริ่มจากเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกแล้วก็ขันน็อตเขาออกมา2ตัว แค่2ตัวพอนะฮะ ตัวบนไม่ต้องไปขัน พอขันออกมาเสร็จแล้ว เขาก็จะมีช่องให้เราใส่ไกของเราได้พอดี เราก็หยิบไกของเราใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดทำให้เหมือนเดิม ปิดเข้าไป ใส่น็อต น็อตใส่2ตัวขันแค่พอตึงมือนะครับ ขันเข้าไป ย้ำว่าแค่พอตึงมือนะครับ แค่พอตึงมือ แล้วก็อย่าลืมขันน็อตที่ไว้ยันกับหลังไกเราด้วยนะครับ อย่าลืมขันลงไป เรียบร้อยเราก็จะได้หน้าตาของไกเราเป็นแบบนี้แล้ว ส่วนต่อมาก็จะเป็นแผ่น แผ่นปรับโหมดนะครับ แล้วก็ก่อนแปะแล้วก็อาหาแอลกอฮอล์มาเช็ดหน่อยนะฮะ เพื่อทำความสะอาดของมัน ทำความสะอาดแผ่นปรับโหมดของเราไม่ใช่ของมันของเรา แล้วก็เช็ดไปเลย เช็ดเช็ดถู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 เช็ดเช็ดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็หยิบสติกเกอร์ของเขามาแปะได้เลย สำหรับสติกเกอร์ของเขาก็จะมีให้เราเลือก2แบบตามที่พูดไปตามต้นคลิป เราก็เลือกแบบ standard มาฮะ standard อันไหนก็ได้ หนีบมันออกมาเลย หนีบมันออกมาแล้วเราก็แปะลงไปเลย แปะให้พอดีขอบด้านล่างนะครับ แปะลงไป แล้วก็เอานิ้วมาถูๆหน่อย แต่มันไม่มีเลขขึ้นหรอก แต่เราถูแค่ให้มันแนบสนิทนะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวบอร์ดนะฮะ เราจะมาใส่บอร์ดกัน บอร์ดของเขาแล้วก็หยิบออกมาได้เลย ไม่ต้องกลัวนะฮะ เขาฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อย หยิบเกียร์เรามา ใส่บอร์ดของเขาลงไปได้เลย ถามว่า เอ้า เขาไม่มีน็อตมาให้ เราจะน็อตจากไหน รูตรงบอร์ดของเขานะครับ มันจะตรงกับรูตรง cut off พอดี แล้วก็ใช้น็อตของ cut off เราก็ได้ ไม่ก็ได้ ใช้เลย ใช้ไปเลย ใส่เข้าไป ขันแค่พอตึงมือ จับบอร์ดให้มันสวยงามหน่อย แล้วก็ใส่ลงไป หมุนๆ ลงไป เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาเก็บสายให้มันสวยงามนะฮะ เก็บยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้มอเตอร์ของเราไปปั่นสายโดนเขาขาด แค่นั้นพอ สำหรับสายของเขาก็เป็นสายซิลิโคนมาแล้วนะฮะ แล้วก็เก็บดีๆ อย่าให้มอเตอร์เราปั่นสายเขาขาดก็พอ หลังจากที่เก็บสายเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาใส่ไกกันนะครับทุกคน แล้วก็จับให้มันดีๆหน่อย แล้วก็หยิบไกเขาแล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปไม่ต้องกลัว ใส่ลงไป จับดีๆหน่อย อย่าลืมใส่แผ่นปรับโหมดกันนะฮะทุกคน ใส่ด้วยแผ่นปรับโหมด ไม่งั้นเดี๋ยวจะชิบหายนะฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เจ้าตัวเซฟไกของเราเข้าไป พอใส่เจ้าตัวเซฟไกเสร็จแล้วเราก็ลองขยับเจ้าตัวเซฟไกของเราดูฮะว่าติดสายไฟเขาหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็เป็นอันโอเคครับผม ถ้าไม่ติดก็แก้ครับ แต่ของผมไม่ติดผมไม่ต้องแก้ เราก็ขยับไกดูดุกดิกดุกดิกนิดหน่อย เสร็จแล้วจะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ลอง กดดูสิ เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยกัน พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสยิงกัน เดี๋ยวผมจะลองเอาปากกามาแต้มไว้ระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปฮะ test เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากัน
ต่อมาเราก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าบอร์ดของเขากัน เราก็ดูตามนี้เลย เขาจะบอกว่า ถ้าจะตั้งที่ semi ให้ไปเริ่มที่ semi แล้วหมุนลงมาที่ auto แล้วหมุนขึ้นไป semi ทำแบบนี้2ครั้ง แล้วตัวบอร์ดเขาจะร้องยาวๆ ส่วนถ้าจะตั้งที่ auto ให้ไปเริ่มที่ auto แล้วหมุนขึ้นมา semi หมุนลงไป auto ทำแบบนี้2ครั้งเหมือนกัน แล้วตัวบอร์ดเขาจะร้อง3ที เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ semi ก่อนเลย เริ่มที่ semi จะเห็นว่าเขาจะมีไฟขึ้นมา ไฟตรงนี้คืออะไร ไฟตรงนี้ก็จะคือโหมดของเขา เห็นไหม ตามสีเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาตั้งให้ดู2โหมด ก็คือ binary กับตั้งความลึกตื้นของไกเริ่มที่ binary ก่อนเลย binary จะเป็นสี ม่วงกับสีฟ้า แล้วก็หมุนตรงนี้ เพื่อเลือกสีเลือกโหมด แล้วก็หาสีม่วงกับสีฟ้าเราให้เจอ ถามว่าเจอแล้วทำไงต่อ เรามาดูที่ตัวนี้ เขาจะบอกว่าถ้าบอร์ดเขาไม่ร้องคือ binary ปิด เราก็กด1ครั้งเพื่อเลือก ตัวบอร์ดเขาก็จะร้องละแปลว่าเปิด แล้วทีนี้วิธี save ก็คือกดไกค้างไว้ แล้วตัวบอร์ดเขาจะร้อง ทีนี้ semi เราก็จะกลายเป็น binary แล้วเรียบร้อย ถ้าถามว่าแล้ววิธีปิดล่ะ เราจะปิดยังไง ก็ทำเหมือนเดิมครับ ไป กด1ครั้งเพื่อเลือก บอร์ดไม่ร้องไปว่าปิด กดค้างเพื่อ save ทีนี้ semi เราก็กลายเป็น semi ปกติ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าไกของเขาจะเป็นสีม่วงกับเหลือง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ม่วงกับเหลือง อันนี้คือเขาร้อง1ทีก็คือไกเขาอยู่ระดับที่1เดี๋ยวเราลองตั้งไประดับที่5กัน โดยการกดเลือก นี่2ทีคือระดับที่2อันนี้ระดับที่3 อันนี้ระดับที่ 4 อันนี้ระดับที่ 5แล้วก็กดค้างเพื่อเซฟ ทีนี้เรามาดูไกเขาระดับที่ 5 กัน เหมือนเดิมครับ ถ้าจะเอาระดับไหนก็กดเลือก ถ้าจะเอาระดับที่ 2 ก็กดเลือกไปที่ 2 แล้วกดค้างเพื่อเซฟ ถ้าเอาที่ 4 ก็กดเลือกไปที่ 4 กดค้างเพื่อเซฟเหมือนกัน ตามนี้ ก็สำหรับวิธีตั้งค่าก็จะมีคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ
ครับผมก็ได้ถอดชุดบนออกไปแล้วถอด upper ไปแล้วเหลือชุดล่างนี่นะครับใส่แบตเรียบร้อยแบตยังอยู่ นี่ semi auto เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ฝรั่งเนี่ย เขาเคลมว่าทนอย่างที่บอกไปแล้วว่าทนนักทนน้ำทนอะไรเพราะเอาหิมะใส่ใช่ไหม งั้นเราเอาน้ำเทเลย ง่ายๆแล้วก็มีน้ำ เราดูว่าจะทนแค่ไหนทนน้ำไหมลองดูว่าจะทนน้ำไหม เนี่ยถ้าพังก็เห็นเลยนะครับว่ามันพังเห็นพร้อมกันนี่แหละเพราะผมก็เพิ่งเอามาลองนี่แหละ ถ้าพังก็คือพังเลยอ่ะมาดู ใส่ไปเลยเห็นไหม ใส่เลยกลัวอะไรอ่ะ มอเตอร์ช่างแม่งไง อ่ะหมดไปเลย อ่ะ พังเปล่าพังไหม auto อาจจะมีเพี้ยนมาเล็กน้อยเข้าใจ อันนี้ auto ไม่ติดนะนี่ auto นะ แต่เป็น semi นะ ไม่ auto นะ auto โอเค นะ โอเค น้ำผ่านไหม จาก ผมว่าให้ 70% แล้วกัน เพราะว่าถือว่ายิงได้น้ำถือว่ายิงได้ เนี่ย auto อีกทีดิ auto ไม่ได้นะครับ โอเคทีนี้เนี่ยมันยังยิงได้ กันน้ำไหมโอเคถือว่ากันบอร์ดอาจจะลดมาเหลือประมาณ 70% เนาะ แต่ทีนี้ว่ามันยังไม่พัง ผมว่าจิ๊บจุ่มเลยดีไหม ลองดู ไอ้เหี้ยจะช็อตไหมเนี่ยจะระเบิดใส่มือไหมเนี่ยกลัวแบตเนี่ย เห็นไหม อันนี้จุ่มแค่นี้นะเพราะว่า <laughs> มอเตอร์อยู่นี่นี่แบตกลัวเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมจุ่มนะเห็นไหมดูดีๆเนี่ยจุ่มเลยเนี่ยจุ่มเลยเนี่ย โอเค มาดูวินาทีแห่งความจริงกันดีกว่า เห็นน้ำไหลนะ น้ำไหล save เฮ้ย Auto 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 ไม่ได้ แต่ semi ได้อยู่ ดูไกลดูไกลดูไกลดูนิ้วอ่ะดูนิ้วดูนิ้ว นะ เมื่อกี้ไม่สะใจขออีกสักทีแล้วกันเพื่อความมั่นใจว่ามันจะไม่พัง เนี่ยเต็มโอ้ยโอ้ยจระบีไหลเว้ยจระบี โอเค เห็นไหม โอ้ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวน้ำไม่เข้า เดี๋ยวน้ำไม่เข้า ดูเฮ้ย โอเค ถือว่าผ่านนะครับกันน้ำนะถือว่าผ่านเรื่องน้ำต่อไปจะเป็นอะไรเรามาดูดีกว่าโอเคครับ ไปดูกันเมื่อกี้นะครับเราได้ลองน้ำแล้วใช่ไหม น้ำแล้วเสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ย น้ำมันเป็นของเหลว มัน เรียกอะไรมันออกมามันเข้ามาปุ๊บแล้วมันก็ออกถูกไหม ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะให้มัน advance กว่านี้อีกนิดนึง นี่เลยครับนี่ ดิบๆเลย ซอสพริกส้มมะเขือเทศแหมจิ้มเนี่ยอร่อยเลยนะเนี่ย อ่ะมาดูให้เห็น คือ ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยตัวบอร์ดเนี่ยมันอยู่ตรงไกนี่พอดี ผมจะหยอดเข้าไปในรูไกนี่นะครับแล้วก็จะอาจจะทาแต่ข้างนอกมันคงไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวเกียร์เวอร์ทูเนี่ยมันจะปิดหมดมันจะไปโดนเฟืองอะไรซะเปล่าๆ ก็หยอดไปในตรงนี้แทนแล้วก็อาจจะแบบว่าหยอดเข้าไปตรงนี้อีกนิดนึงเพราะตรงเนี้ยข้างในตรงเนี้ย จะเห็นไหมผมไม่แน่ใจจะเห็นไหมนะ มันจะเป็นตัวไฟบอกสถานะเรื่องปรับโหมดต่างๆเวลาบิดไปบิดมาการปรับโหมดเนี่ยข้างในตรงเนี้ยมันจะมีไฟบอกสถานะอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะเอาหยอดตรงนี้ตรงใต้ตรงไกตรงนี้รูไกกับข้างในนี้อ่ะมา ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละคือพังก็พังพร้อมกันนี่แหละที่เห็นเนี่ยนะ เดี๋ยวไปเลย เรื่องเละๆเนี่ยขอให้บอก อะไร หยอดเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป อุ้ยหลุดนิดนึงไม่เป็นไร โอเค อัดเข้าไปเลย ในซอสเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ในซอสพวกนี้มันมีเหมือนมีน้ำส้มสายชูไปด้วยเหมือนจะเป็นกรดไปด้วยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีผลอะไรต่อบ่อหรือเปล่า มันคงไม่มีใครบ้าบอมาทำ รีวิวอย่างเงี้ยเนาะเรื่องบ่อเนี้ยเนาะ ใช่ไหมพี่ตากล้องว่าไง
ไม่มีอะไรเกิน The Madness
มันคงไม่มีใครบ้าบอมาทำเงี้ยเนาะ <laughs> กูแบบพี่จะทำอะไรวะเนี่ยก็ลองดูอยากรู้ มันจะทนแค่ไหน โอเค ผมว่าเข้าแล้วนะพี่ว่าเข้าไหม
โอ้ไม่เหลือ โดนไปซะหลายห่อ
นี่ safe อยู่ด้วยนะ อยู่ safe อยู่ด้วยนะ โอเค ยิงนี่แม่งเข้าหน้าแน่ๆเลยวะ อ่ะโอเคดู ก็มีเพี้ยนนะ มีเพี้ยนอ่ะมีเพี้ยนบอกเลยมีเพี้ยน auto ดิ อ่ะไม่ได้ auto ไม่ได้ อ่ะเงียบแล้ว <laughs> อ่ะโอเค ก็เท่าที่รู้ว่าเรียบร้อยนะฮะ ซอสไม่รอดนะฮะ แต่ใครมันจะบ้า เอามาใส่ซอสปะ <laughs> กูไม่ใครบ้ามั้ง <laughs> โอเค น้ำผ่าน โดนซอสโดนของเหลว คาดว่าพวกนี้มันจะไปบังเซ็นเซอร์แสงเพราะมันยังเป็นเซ็นเซอร์แสงอยู่ถึงแม้จะเป็นตัวแม่เหล็กช่วยแต่ก็ยังรับเซ็นเซอร์แสงอยู่เหมือนกันก็คงจะคิดว่าไปบังเซ็นเซอร์แสงก็ไปรอดอยู่ดี นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง จะช็อตไหมเนี่ย มา อ่ะ เฮ้ยมอเตอร์โดนด้วยเนี่ยช่างแม่งครับ ไม่ใช่ปืนเรา <laughs> โอเค จะรอไหมเนี่ย โอเคน่าจะหมดแล้วนะ อ่ะคิดว่าหมดแล้ว ลองช็อตไปเลยไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรลองช็อตไปเลย อ่ะ เอาน้ำไหล อ่ะดูอีกที ฮ่าฮ่า นี่ semi นะครับนี่ semi นี่ semi อ่ะเงียบ ปรับที โอเค ฮึบ อ่ะโอเค จุ่มอีกทีนึงเผื่อซอสยังไม่หมด โอเค ไม่แน่ใจว่าแบตมันควรอะไรหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีเสียงตีดใหม่ ตอนใส่แบตนะครับเสียบแบตดู อ่ะ ได้ยินเสียง โอเค เรียบร้อยไม่รอดนะครับ สรุปแล้วคือ กันน้ำ สบาย คงไม่มีใครบ้าบอจะเอาไปแช่น้ำแล้วมายิงหรอกมั้ง คงหรือใครอยากเป็นซีลอยากลองแบบซีลแบบขึ้นมาจากน้ำและยิงได้อันนี้ก็โอเคนะใช้ได้อยู่แต่ไม่รับประกันมอเตอร์กับแบตนะครับ <laughs> ไปหาที่ซีลเองถ้าอยากทำแบบนั้น สรุปก็คือ กันน้ำมันยังเป็นเซ็นเซอร์แสงอยู่ ซึ่งถ้าฝุ่นก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ส่วนจริงๆวันเนี้ยคลิปเนี้ย คือถ้ามันรอดจากอันเนี้ยผมจะเอาไปแช่โคลนด้วยซ้ำอาจจะไปเผาไฟด้วยซ้ำคือก็ยังไงอยากรู้ว่ามันจะพังแบบไหน สรุปว่าก็แค่ซอสมะเขือเทศซอสพริก ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโดนน้ำอะไรก็เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบไม่ใช่รีวิวนะผมรีวิวไม่เก่ง เอาเป็นว่าทดสอบใช้งาน ว่ามันสามารถทนได้แค่ไหนยังไงก็คืออยู่ได้แค่น้ำนั่นแหละ นะครับ ส่วนบอร์ดเนี้ย PERUN ชื่อ PERUN มันก็จะมีทั้ง gearbox ver 2 gearbox ver 3 AK เนี่ยมีมันจะมีแล้วก็จะเป็นมี MOSFET ก็มีหลายแบบนะครับก็ยังไงก็ลองไปดูได้ที่เพจ Waroxairsoft ติดตามได้เลยครับราคาไม่แรงด้วยผมบอกเลยราคาไม่แรง ในระดับนี้ได้ผมว่าโอเคแล้วนะ ยังไงลองไปติดตามกันดูครับ Waroxairsoft มีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไง เจอกันครับผม บ๊ายบาย